สวัสดีครับ ทา ทา channel พ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินกั้งยักษ์พี่น้องโอ้โหราดน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดครับผมตัวบักใหญ่อีหลีกั้งผมก็เพิ่งเคยกินตัวใหญ่ปานนี้ล่ะ โอ้ สี่ตัวพี่น้องเอ้ยโลละสี่ร้อยอันนี้เกือบโลซื้อมาสองร้อยกว่าบาทสองร้อยห้าสิบร้านพระโขนงที่เป็น เอฟ ซี ผมนะครับเป็นขายอยู่หันพี่คน เพิ่นแถมป่าไม่ให้ต้มพร้อม <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผมมาแซ่บๆด้วยกันครับ ก่อนที่ไปกินกั้งแซ่บๆด้วยกันก็ฝากติดตามแฟนเพจ Facebook นำด้วยครับเด้อ ทา ทา channel คือกันซื้อเจอกันกับช่อง YouTube ครับผมลุยเลย บ่ากินจังไดเนาะบ่า ลาดอีกจังหน่อย มันฉ่ำๆไปเลย จิ้มทำเองน้ำจิ้มทำเอง ผักก็มีอย่างมากมายหรอกมันนี่ <laughs> กินเน้นเน้นเน้นกั้งผมมีใส่ตัวบางใหญ่เลยพี่น้องเด้อ เบิ่งใหญ่พี่น้อง เบิ่งเอา ขาว โอ้ ปาดจิเด้อกาสอกนี่ กินเลยเอาลายใหญ่ห้าง กินจังได๋ล่ะ หัวมันก็จะกินบ่ได้หรอกเนาะ โอ้พี่น้อง เบิ่งแต่หัวมันก็เอาโลด ซ้ำกุ้งยักษ์ ลายแตก อืม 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 หวานเกลื่อยๆ สมราคาสมความล่ำลือ ที่เขาว่ามันแซ่บตัวใหญ่ แซ่บเสยครับพี่น้องแซ่บเสยมาเด้อมาเด้อ อืม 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 แซ่บมากๆ อืม รุดบวกมาเลย แบบเอากรรไกรมาตัด เจอกรรไกรให้โซ่ข่อยไหม ตัวใหญ่ๆมันบ่ พี่ นี่ล่องมาอีกตัวหนึ่ง โอ้โห จัดเลยเนาะ มันตัวใหญ่อีหลีเลยบ่มันตัวน้อยๆเด้พี่น้องอืมอ่ะ สี่เนาะ เออสี่จะกินง่าย อืม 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 อือหือ วู้สุดยอด เอาของละเน่าห้าง <laughs> เน่าอ่ะ อืม เนื้อมันกินง่ายกว่า กั้งยักษ์ เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานอันนี้เนื้อมันหวานมากพี่น้อง อืม อืม ผักกาด โอ้ อันเป็นโตเด้งเด้งเด้งนี่ก็สิคัก แซ่บของเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย เออ แซ่บของอ้ายเพิ่นอยู่อู้เนื้อ ฉ่ำๆน้ำจิ้มฉ่ำๆ อืม แซ่บเลย ตอนที่ดึงมันหลุดโบกมา โบกมันใหญ่ๆเห็นบ่ โต เฮ้ย อยากกินยากหน่อยนะ บัดกัดออกมันก็ออกมาปะ โอ้ อืม อืม หางมัน แซ่บ อืม ว่าสิความลงเบิดเนี่ย โอ้ มันเฮ็ดเกราะป้องกันตัวมันแบบ สวยงามมากพี่น้อง อืม หัวมันกินได้บ่ หัวมันบ่มีเนื้อ มีหน่อยนึง อืม แซ่บก็กุ้งพี่น้อง แซ่บก็กุ้ง เอาง่ายเลย แต่ว่าผมก็ซื้อตัวน้อยๆน้ำตลาดโอ้ยกินบ่ได้เลยเละปั๊ด นี่ตัวน้อยสุด น้อยก็ถือว่าใหญ่อยู่เด้อเนี่ย โอ้โห ติดใจแล้ว เยี่ยมเอิกเอิก เพิ่นบอกว่าคันอย่าเอาสดๆก็ได้อาหารทะเลสดๆมีทุกเช้าทุกมื้อ ปลาหมึกสายแบบสดๆเลย แบบไตง่อมๆเลย โอ้เขาทาอยู่พอดีพี่น้องสี่ตัว พอดีกิน บ่หลายมากบ่เยอะมาก อืม เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม นอกจากเงิน <laughs> เนี่ยไปเถอะละดูเนี่ย โลละสี่ร้อย โอ้ อืม ดากบ่ออกซ้ำตัวนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ มันจะหนาม กินยาก เคลียร์ออกทีละเออ ออกมาซะดีๆ ว้ายลุยครับ หางมันกัน สุดจักบาทกันนะคำสุดท้าย อือ แซ่บโอเคครับพี่น้อง คุณ หวง คุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามด้วยครับเด้อฝากเป็นกำลังใจให้กันไปด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับผม